เหล็ก
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อ่าวันนี้มาจะมาแจ้งข่าวแล้วก็มาตามแนวทางของพี่จันนะครับผม
พี่บุญจันทร์
อืม
อืม
นะคะ
ที่จันทร์
ครับ
จันก็ได้จันเฉยๆ
ค่ะ
ครับพี่จันก็ได้หลังหลังจากที่งวดก่อนก็ได้พูดคุยกันกันไปใช่ไหมครับพี่
ก็ได้ ได้คุย
ของพี่นี่เป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขภูมิใช่ไหมครับ
ได้คุย
อืมเลขภูมิ
คือ อั่น ส่วนมากสิไปนั่งขออยู่กับต้นไม้เนาะค่ะ เป็นพิ ทำพิธีขอเอาแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ส่วนมากไปก็ต้นไม้มาก
อ๋อ
อืม ค่ะ
ไปนั่งขอกับต้นไม้
อืมอืมอืม
ถ้าไปเอากับต้นไม้นี่มันโอกาสโอกาสมันเยอะ
อากาศมันดีมากมันดีมากกว่าอีมานั่ง
ดี ดีมาก
ครับ
ทำไอ้
ค่ะ
ไอ้แบบขันน้ำมนต์
ครับ
มีโอกาสดีมาก
คือมันเข้าบ่อยกว่ากันเนาะค่ะ
เข้าบ่อยกว่ากัน
บ่อย
อืมก็คือ
ขันน้ำขันน้ำมนต์นี่ก็เข้าอยู่
ขันน้ำมนต์ก็เข้าอยู่แต่ว่ามันบ่มีของที่เฮ็ดไอ้ของของขันน้ำมนต์น่ะ
อืม
อืม
อืมครับ
ค่ะ
กับต้นไม้มันว่าต้นต้นไม้มันเป็นมงคล
ครับ
อืมเป็นมงคลต้นไม้อันไหนเป็นมงคลเราก็ไปเอาอันนั้น
ครับ
อืม
ก็คือว่าเวลาไปเนี่ยจะไปทั้งสามคนเลยใช่ไหมครับ
ทีมงานเนี่ยสาม
ก็ไปทั้งสามคน
ค่ะ
คนแหละที่ทีมงาน
นี่ล่ะ
แค่นี้แหละไปแค่นี้นะ
อืม
สามคนคนหนึ่งทำอย่างหนึ่งคนหนึ่งทำอย่างหนึ่งช่วยกัน
สามคน ครับ
ที่แตะกอนก็สามคนแหละที่ไป
ครับ
สามคน
ก็คือถ้าทำเนี่ยมันจะตรงเลยใช่ไหมครับ
มัน
ก็
ไม่ท่าไม่ท่าคลาดเคลื่อนเท่าใดหรอก
ส่วนใหญ่
อืม
ส่วนใหญ่นี่
ส่วนใหญ่เนาะ
ส่วนส่วนที่ผ่านมาเนอะ
ส่วนที่ผ่านมาที่ทำมานี่มันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ๋อครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ท่าพลาด
มีโอกาสมากที่ว่าจะพลาดส่วนน้อยนะ
มันมีโอกาสมาก
ครับครับครับ
จะพลาดส่วนน้อย
ครับครับปกติของของพี่จันนี่จะทำเป็นวันที่สิบสี่ที่มันตรงกับวันพฤหัสใช่ไหมครับ
มัน ใช่
ใช่เป็นวันครู
อ๋อวันไหนก็ได้แต่ว่าให้ตรงวันพฤหัสวันครู
วันธรรมดานี่ก็ได้แต่
ครับ
ถ้าให้เราเลือกเลือกเลือกวันพฤหัสคือวันครูนั่นแหละวันธรรมดาก็ได้
ครับ
แต่วันพระนี่ก็
แต่ตรงวันพระ
วันพระนี่เอาไม่ได้เลยวันพระ
เออ
อืมวันพระนี่
วันพระนี่ห้ามเด็ดขาด
เออ
มันไม่เอาแต่วันพระ
ส่วนใหญ่นี่จะเข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับ
มันมัน
มัน
มันเกี่ยวกับที่ละ
ที่ มันมัน
แต่บางบางที่เขาก็ให้สามตัวบางบางบอนเขาก็ให้แค่สอง
มันมันมันไม่แน่นะไอ้ถ้าว่าสามตัวสองตัวเนี่ยบางทีมันไปไม่ได้สองตัว
อืมค่ะ
แล้ว
เออ
แล้วแล้วเป็นก็คนรู้ไป
เออมันบางทีมันไปได้ได้แค่สองตัวบางทีก็สามตัว
มันไม่แน่เสมอไปหรอก
มันมันเออมันไม่แน่หรอกมันไม่แน่อันนี้อันนี้บอกไม่ได้หรอกว่ามันมันมันจะมาแค่
เออไม่
อืม
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่าทั้งทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
อืม
ครับครับครับ
แต่ว่าส่วนมากคันเห็นสามตัวนี่ก็สิมาสามตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม
ตัวเลย
อืมครับ
อืม ค่ะ
อืม
นี่แหละที่ ที่เคยเกินพูดว่าถูกสามตัวสองตัวตรงๆนี่แหละทีมงานด้วยกันนี่แหละถูกด้วยกันนี่แหละ
อ๋อครับ
ว่าปกติมันก็สองตัวแหละมากที่สุดเลย
ถูกสามตัวสองตัว
ครับ
ไม่มีพิษ
ส่วนมาก
ล่างสองตัวล่าง
จะหวังเอาแค่
ในล่างบนเนี่ย
สองตัว
บางที
เนาะ
ครับ
บางทีก็เขา เขาเลขท้ายสามตัว
อืม
อืม
ตัวตัวหลังตัวหน้า
อืม
ที่เลขได้มามันอาจจะเขาเขาตัวหน้าสามตัว ตัวหลังสามตัวเนาะลอตเตอรี่เนาะมันกับมันมีทั้งล่างทั้งสามตัว
ค่ะ
อืม
เนาะ
อืม
ที่ข้างบนก็เข้า เข้าสองตัวมันก็ไปหกลักเนาะมันเข้าสอง
ไปซื้อที่หรอกไอ้ลอตเตอรี่จะได้ไหมก็ซื้อได้เลยนี้
อันนี้ก็เลย
อืม
แต่ว่าแนวทางนี้ได้มาบ่หลายตัวเนาะค่ะ
ไม่ร้ายไม่ร้าย
บ่บ่หลายตัวดอก
อืมค่ะ
ไม่ร้าย
อืม
ได้มาแค่ไหนก็ ว่ากันแค่นั้น
อืม
บอกแค่นั้นเลย
อืมว่ากัน
ที่เกินไว้คือวันที่สิบสี่นะวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่
ค่ะ ก็ยังเป็นวันที่สิบสี่คือเก่าเนาะค่ะ
สิบสี่คือเก่า
สิบสี่วัน
ประมาณจักทุ่มค่ะ
ตรง
มัน
ประมาณ ไม่เกินสองทุ่ม
อ๋อ
สองทุ่มนี่ก็จะเริ่ม ทำพิธีแล้ว
อืม
ว่าจะทำพิธี
ค่ะ
แล้วมันก็ นานเติบอยู่เนาะ นานเติบอยู่
ครึ่งชั่วโมง
อืม
อืม
นานอยู่
ครับ
อืมประมาณครึ่งชั่วโมง
มันต้อง
ถ้าจะทำก็ต้นไม้ก็ต้องไปก่อน
จ้ะเออเออเออ
ก่อนไปเตรียมการก่อน
อืม
ค่ะ คือไปก่อนสองทุ่มอยู่เนาะค่ะ
อืมไปก่อนสองทุ่ม
ไปก่อนอยู่
ไปก่อนอยู่แล้ว
แต่ว่าระหว่างทำพิธีนี่เราก็ต้องเงียบกันทุกคนแม่นบ่ค่ะ
เงียบเงียบ
เงียบ
อืม ก็คือวันนี้
ไผเห็นหยังก็ห้ามทักเนาะค่ะ <chuckles>
อืมได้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 
ครับ มันบางทีอาจจะเป็นที่ภูมิใช่ไหมครับถ้าภูมิแรงอะไรอย่างนี้ก็คือ
ใช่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 
อยู่ที่ภูมิ
เจ้าที่เจ้าทางเขาแรง
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางภูมิแรงครับ
นั่นแหละ บางที
วันนี้ก็มา มานัดวันที่ที่ชัดเจนเนาะ
ใช่
ก็คือว่านัดเป็นวันที่สิบสี่วันพฤหัสวันที่สิบสี่
วัน
อืม
ครับ
นี้วันวันนี้วันที่วันที่วัน
ค่ะ
ไม่เกินสองทุ่มเออ
ที่หก
วันนี้วันที่หก
วันนี้วันที่หก
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็กดรอไว้เนาะค่ะ วันที่สิบสี่ประมาณสองทุ่มนะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็คุณพี่มีเลขมักในใจบ่ค่ะ ให้ เอฟ ซี
อืม
ไป พิจารณาเบิ่งก่อนบ่ค่ะ
เออ เออตีกันอยู่
เลขมันก็มีอยู่
ครับ
อืม
ตัว มี ใช้เลขฝันเลขอะไรดอกเป็นเลขที่ชอบส่วน
ชอบส่วนตัว
อ๋อชอบส่วนตัว
ตัวจะไหมนั่นแหละ
ค่ะ
คือ แปดนั่นแหละแปด
อืม
อืม
เลขชอบส่วนตัวเป็นหลักแปด
แปดตัวเดียว
ติดจัน
ตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละคือเลข
บ่ค่ะ อืม
ชอบส่วนตัวฝันก็ยังไม่ได้ฝัน
ครับ
เป็นเลขชอบ
เด็กวิเคราะห์ อย่างนี้แหละ
ชอบในใจนะเป็นเลข
อืม
ค่ะ
ที่ชอบในใจความรู้สึกว่าชอบตัวนี้
อืม
วันนี้ก็มาเอาเลขชอบไปก่อนเนาะเดี๋ยว
อืม
ถึงวันจะมาตามให้นะครับผมเลขทำพิธี
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่นานอยู่ เป็นชั่วโมงอยู่
ครับ
ถ้ารวมทั้งทำพิธีทั้งสวดอะไรเกือบ
อืม
ชั่วโมง
คือใจเย็นๆน่ะใจเย็น
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
ๆใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน
ที่ของอย่างนี้มันต้องเงียบที่สุด
สามคนนี่แหละที่ไปด้วยกัน
อืม
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนที่ที่ยุดมา ยุดมาหลายปีแล้วที่ว่าจะเริ่มใหม่กับสามคนนี่แหละที่ไปด้วยกัน
มันมัน
ไปสามคน
ยุดยุดโยนไหนโยนไม่มีอะไรจะทำ
อืมครับ
ไปทำ
เราไม่มีของจะทำ
อืม
เราเลยยุดมาตั้งหลายปีแล้ว
เรียกว่าของ แล้วก็มันมีหลายอย่างนะพอมัน
ค่ะ
มันไปทั่วนะทำไปทั่วไปบ่อนเก่าๆมัน อีกอย่างหนึ่งก็ก็คือว่ามันช้ำนะเนาะ
ครับ
อืม
มันเปื้อนไงมันเปื้อน
ช้ำ พอช้ำๆแล้วก็เปื้อน
ค่ะ
อืมทำบ่อยๆแล้วมันอันนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่นั่นแหละช้ำ
คาดเคลื่อน
เรา เราต้องเปลี่ยนต้น เปลี่ยนที่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
นำ
ถ้า
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนได้
เนาะค่ะ
ที่เป็นสถาน
ดี
เปลี่ยนสถานที่
ที่
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนต้นเนาะ
ค่ะ
อืม
ต้น
อืมเปลี่ยนได้ดีโพด
แต่สถานที่ก็เปลี่ยนต้นแต่ละ
จ้ะจ้ะเอออะไรประมาณนี้
พื้นที่แต่ละภูมิมันไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ต้นต้นไม้มงคลเนาะต้นไม้มงคลถ้ามีกระฝาก
อืม
สวยเลย
อืม
นี่เน้นกับฝาก
ค่ะ
อืมถ้ามีกระฝากด้วยสวยเลย
มีกับฝาก
ก็คือ
มันเหมือนกับใครกับฝากมะขามไอ้นี่เลย
ครับก็คือว่าคนแถวนี้เขาจะรู้เลยใช่ไหมครับ
อืม
รู้รู้
อืมถ้าเกิดทำเป็นพิธีแบบนี้ก็คือว่าจะอันนี้เลย
อืม
ตรงเลย อืมครับ
ช่วงที่ว่าเข้าติดติดกันนี่คนมาเต็มบ้านเลยแม่นบ่ค่ะ
มาถึงมามาหลังนี่แหละ
มาตรงนี้ตรงนี้แหละเต็มเลยเลยตรงนี้แหละ
มาหลังนี่แหละ อันนี้เจ้าของบ้านก็อยู่พอทางนี้เขาไม่กล้าเข้าไปดอกบ้านทาง
อืม ค่ะ
หมากัด
เข้ามาแต่ทางนี้เลย
หมามันดู
เราจะมาทางนี้แหละมาทางนี้มาถามหา บางทีกับ พอถึงวันบางทีกับไม่อยากพูดไหวบางทีทางที่มาทางนี้ก็
อืม
เดินหนีหายไปสุกก่อนรัวจะมาก็ไปสุกเขาไปสวนไปไอ้เบิ่งไม่อยากอยู่
อืม ค่ะ
ตัวเองไม่ใช่เซียน
ใช่
เขาจะมาขอเลข
ใช่ใช่ใช่
เออ ไปสุก
เราก็ต้อง
จ้ะเออนั่นแหละ
ก่อนก่อนที่จะออกวันสองวันนี่แหละพอเราจะทำก่อน
เออ
ก่อนสองสามวันคืออย่างที่วันที่สิบสี่ละสองสามวันเพราะว่าไม่มีโอกาส ที่เรา จะ
อืม
ไปหาไง
อืมอืม
จะไปหา
ค่ะ
อืมครับ
หาดู
อืม
มันจั่งแม่นพร้อมเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ว่ามันไปถึงวันเลยมันก็ไม่มีเวลามัน
อืม
หาของไม่ได้เลยต้องอืม
มัน หาไม่ได้ <laughs> นะพอ
ต้องหาของ
สองสามวันนี้เรายังพอ พอได้มาเราก็จะไปหาดู ซื้อได้อยู่
เออเออนั่นแหละ
ครับ
พอมันยุบไม่มีหลายวันเนาะ
ค่ะ
สักบ่ายสองบ่าย
ครับ
ค่ะ สิบสี่สิบห้าสิบหก
แน่ว่ามันมันหลายใบ <laughs> มันหลายหลายใบก็ได้เพราะมันมีหลายวัน
อืม
ครับ ก็แจ้งวันที่แน่ชัดเนาะวันที่วันวันที่สิบสี่วันพฤหัสนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืมอืม
ค่ะ ก่อนเลขออกสองมื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับก่อนเลขออกสองมื้อ
ค่ะ
สองวัน
เจ็ด
กดรอไว้เนาะค่ะ
แปด
เอฟ ซี ประมาณสองทุ่มนะคะ จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
ครับ
วันที่ สิบสี่มีนาคม
ครั้งแรก
อืม
หยุดมา
อืม
หลายปีอยู่ปีสองปีถึงสามปีแหละตอนนี้ครั้งแรกเริ่มใหม่
ค่ะ
อืม
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
อืม
แต่แต่ก่อนที่เอา ครั้งแรกใหม่ๆ เข่าเป๊ะเป๊ะเลย
อืม
ถามจากนี่นี่เป๊ะเลยนี่นี่
อืมอืม
ค่ะ
ด้วยกันนี่เป๊ะเลย
ทีนี้เราก็ยุดมาเราก็ยุดมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เกิดมาวันนี้มาวันนี้
สองสามปีแล้วนี่จะมาเริ่มใหม่
ถึงวันที่สิบสี่เนี่ย
เป็นครั้งแรก
เท่าเท่าเท่ากับเราเริ่มใหม่
ครั้งแรกเลย เริ่มใหม่
ตาเหนมาหา
เอ้า
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
อืมตาเหน
เท่ากับเริ่มแรกอีกเลยแหละ
ครับก็ลองดูนะครับผมเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับเป็นแนวทางนะครับผมก็ให้
อืม
เอฟ ซี กดรอไว้วันที่สิบสี่วันพฤหัสนะครับผม
ค่ะ
อืมอืม
ที่จะถึงนี่แหละ
ครับ
อืม
ขอขอบคุณนะครับผมคุณพี่จันและคุณพี่นะครับผม
คน ที่พิเพลิน
พี่เพลินพี่
พี่เพลินพี่เพลิน
พี่เพลิน
จันพี่เพลินแล้วก็
อนุอนุตา
อันนี้
ตา
ตาสนั่น
ตาเออตา
อ๋อตา
ค่ะ
สนันเออตาสนันเออไอทีมงานเขาแหละที่ไอ
สนันนะครับผม ครับ
ทีมงาน
ไอไอทีมงานเขาสามคนอันนี้พี่เพลินอันนู้นพี่จัน
ก็คือไปพร้อมกันทั้งสามคน
ใช่
เอออันนู้น
ไปด้วยกัน
ครับ
ตาสนันเออไอไอ ทีมงานเออ
ครับ
ชุดชุดชุดเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่
อืม
จ้าจ้าขอบคุณ
ะ
ครับ
มาก
ค่ะ เอฟ ซี กดรอไว้เนาะค่ะ แจ้งข่าว เอฟ ซี วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ สองทุ่มนะคะ พี่บุญจังจะนั่งทำพิธีขอภูมิต้นไม้กันนะคะ สองทุ่มนะคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ได้ตัวเลขชอบมาคือ แปด ตัวเดียวนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
แต่ว่ามัน
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
มันใจ